กราบเรียนพี่ชายคนโตคนหนึ่ง ที่ทำให้ เพลงลูกทุ่งที่เคยซบเซามาในอดีต ได้กลับฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งหนึ่ง นั่นคือวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2532 ถ้าไม่มีท่าน เพลงลูกทุ่งของเราอาจจะไม่มีลมหายใจมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะนั่นคืองานกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทย ครั้งแรกที่เป็นประวัติศาสตร์ในความทรงจำของคนไทยทั้งแผ่นดินมาจนถึงวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไป 35 ปี หลังเวทีงานกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยที่บรมครูนักร้อง มารวมเนื้อรวมตัวกัน ยอดนักแต่งเพลง ยอดนักดนตรี รวมไปถึงลูกหลานที่เป็นนักเต้น ทุกองคาพยพของเพลงลูกทุ่งรวมตัวกันอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เมื่อ 35 ปีผ่านมาแล้ว วันนั้นมีหลายคนคงจำได้ บังเอิญคนที่อยู่ใกล้ชิดผมที่สุด ก็คืออาจารย์ประยงชื่นเย็น ท่านยังเดินทางมาไม่ถึง ไม่อย่างนั้นท่านจะยืนยันได้ ว่าเจนภพจบกระบวนวันนี้แหละครับที่บอกกับ พี่ประยงชื่นเย็นว่าพี่ครับ โอกาสที่คนลูกทุ่งจะรวมตัวกันอย่างนี้ มันไม่ง่ายเลย ถ้าไม่มี พี่ชายคนนี้ของพวกเราเป็นผู้นำ พวกเราคงไม่ได้มาที่ศูนย์วัฒนธรรมนะครับ พี่ประยงชื่นเย็นบอกใช่เจนภพ ผมเลยบอกพี่ประยงว่าพี่ครับ มันควรที่จะต้องมีวันของพวกเรา เป็นวันสำคัญของชาติ ถ้าคิดว่าเพลงลูกทุ่งไทยนั้นเป็นวัฒนธรรมหนึ่ง และคิดว่าเพลงลูกทุ่งไทยนั้นเป็นลมหายใจของคนไทยทั้งแผ่นดินอย่างแท้จริง ทำไมเราจึงไม่มีวันเพลงลูกทุ่งไทย ผมพูดเรื่องนี้มา 35 ปีครับครูบาอาจารย์ที่เคารพที่นั่งอยู่ตรงนี้ ผมว่าพี่ชัยชนะบุญโชติพี่ชายเมืองสิงห์พี่กังวานไพรลูกเพชรและอีกทุกๆท่านเป็นพยานได้ว่าเจนภพมันพูดเรื่องนี้มา 35 ปี ผมเล่าเรื่องนี้ให้ครูนครถนอมทรัพย์ฟังครูท่านจำเหตุการณ์ได้เพราะเมื่อ 35 ปีที่แล้ว ครูนครถนอมทรัพย์นี่แหละครับที่เป็นคนนำวงดนตรีจุฬารัตน์ ไปออกอากาศทางช่องสี่บางขุนพรหมเป็นวงแรกของประเทศไทย เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2507 โดยมีชายเมืองสิงห์นี่แหละครับเป็นผู้นำทีมในเวลานั้น และวันนั้นนะครับที่อาจารย์จำนงรังสิกุลท่านจึงบัญญัติศัพท์คำว่าเพลงลูกทุ่งขึ้นมาเป็นครั้งแรก ก่อนหน้านั้นเรามีขุนพลเพลงมาแล้วเยอะแยะมากมายแต่ยังไม่ปรากฏคำว่าเพลงลูกทุ่งขึ้นมาเลย คำว่าเพลงลูกทุ่งจึงเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2507 มันเป็นเรื่องบังเอิญครับที่วันนี้พวกเราทั้งหมด 9 องค์กรรวมไปถึงวัดไร่ขิงพระอารามหลวงได้จับมือกันแล้วประกาศสถาปนาวันนี้ให้เป็นวันเพลงลูกทุ่งไทยในวาระพิเศษครบรอบ 60 ปีของคำว่าเพลงลูกทุ่ง พวกเราจะไม่ดีใจด้วยเสียงปรบมือสักนิดเหรอครับ กำลังใจเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งและคนที่จะให้กำลังใจกับพวกเราชาวลูกทุ่งได้ดีที่สุดหนีไม่พ้น พณท่านกร ทัพพรังสีผู้ที่นำให้ลูกทุ่งกลับฟื้นคืนมาอีกครั้งหนึ่งขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับพี่ครับ เชิญครับพี่ครับ ท่านจะได้พูด ให้กำลังใจกับพวกเราทุกคนที่เป็นศิลปินซึ่งไม่ใช่แค่นักร้องนะครับทุกองคาพยพครับ